บอนสีเกิดอาการตกใจจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้สวนสวยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เขาจะเกิดอาการตกใจก็ต่อเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้นะคะเพื่อนๆ และเราจะมีวิธีการรับมือเขาอย่างไรนะคะ เพื่อให้บอนสีของเราเจริญเติบโตสวยงามแข็งแรงต่อไปนะคะ บอนสีรวยล้นฟ้านั่นเองนะคะ ฟังแค่ชื่อก็อยากหามาปลูกแล้วเนาะ อันนี้สวนสวยซื้อมาในราคาต้นละ ต้นนี้เป็นบอนสีรวยล้นฟ้านะคะ ดูลักษณะเขาจะมีความเป็นใบออกค่อนข้างยาวๆแบบนี้นะคะ ลักษณะกระดูกเขาก็จะออกขาวๆนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ อาจจะไม่ใช่รวยล้นฟ้าของไทยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรวยล้นฟ้าของไทยพื้นใบเขาจะแดง แดงเข้มจัดมากกว่านี้นะคะ และก็กระดูกเขาจะเป็นสีขาวมาตั้งแต่เขาเป็น เด็กๆเบบี้แบบนี้เลยค่ะ ออกไปทางพื้นเขียวเยอะมากกว่านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นด่างๆ แดงๆ ไม่ค่อยแดงจัดเท่าไหร่นะคะ บอนสีรวยล้นฟ้านั่นเองนะคะ ฟังแค่ชื่อก็อยากหามาปลูกแล้วเนาะ อันนี้สวนสวยซื้อมาในราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นร้านขายต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆบ้านของสวนสวยเองค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เม้นเข้ามานะคะ ร้านนี้เขาจะมีบอนสีที่มากมายหลายตู้มากค่ะ ประมาณ ยี่สิบ ตู้อบได้นะคะ แบบเยอะมากๆเขาเพาะขาย แล้วก็ไลฟ์ขายในกลุ่มไม้ออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สวนสวยพาไปดูสวนนี้นะคะ ซึ่งเขาขายบอนสีนะคะ เพื่อนๆ ราคาแบบค่อนข้างจะ อ่าสบายกระเป๋าเรามากๆนะคะ อย่างรวยล้นฟ้าต้นนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็คือเดินเข้าไปซื้อในร้านนะคะ แต่ถ้าเขาขายออนไลน์ก็อาจจะบวกค่าส่งเพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้ก็สวนสวยไม่รู้รายละเอียดเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้สวนสวยพาไปดูนะคะ เม้นเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวสวนสวยจะพาไปดูที่ร้าน เขานะคะ ว่ามีบอนสีชนิดไหนนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจก็คือสามารถแอดไลน์แอดเฟซนะคะ ไปคุยกับแม่ค้าโดยตรงได้เลยนะคะ ไม่ผ่านสวนสวยนะคะ สวนสวยจะเป็นแค่ลูกค้านะคะ ไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ได้เป็นคนขายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือสวนสวยจะชี้เป้านะคะ ร้านบอนสีที่ราคาสบายกระเป๋าแบบนี้นะคะ ต้นค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ ราคาลงมาสู่ดาวโลกของเราเรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการเลี้ยงเก็บสะสมนะคะ เป็นโอกาสอันดีมากๆเลยค่ะ บอนตอนนี้ราคากำลังแบบ ราคาอยู่ในระดับที่กำลังสบายกระเป๋าของเราของคนซื้อของคนปลูกอย่างสวนสวยแบบนี้นะคะ มากๆเลย เราก็รีบหามาจับจองนะคะ บอนสีที่มาจากร้านต้นไม้นะคะเพื่อนมันช่างสวยสดงดงามนะคะ โอ้โห ลำต้นนี้ใบนี้ประมาณ สี่ใบ ห้าใบนะคะเพื่อนๆ และก็มีการแทงยอดใหม่ขึ้นมาอย่างสวยงาม ใบนี้ก็มีรูปทรงสวยงามแบบนี้นะคะ ตัวนี้เกิดจากเขาเลี้ยงอย่างดีนะคะ อยู่ในตู้อบนะคะเพื่อนๆ อยู่ในตู้อบและมีการแช่น้ำไว้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แช่ไว้อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ และในตู้อบนั้นนะคะ มีลักษณะร้อนมากๆนะคะ ส่วนสวยคิดว่าน่าจะประมาณสัก สี่สิบ องศาน่าจะได้นะคะ ก็ทีนี้การปลูกบอนสีแบบอยู่ในตู้อบแบบนี้นะคะ มันจะเป็นข้อดีนะคะ ข้อดีของการดูแลบอนสี อันนี้ก็คือลักษณะของการปลูกบอนสีของแม่ค้าที่ขายทั้งในร้านและก็ออนไลน์นะคะ เป็นการป้องกันแมลงศัตรูพืชและก็บอนสีของเขาก็จะสวยสดงดงามแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือเคล็ดลับความงามของแม่ค้าขายบอนสีที่เขาใช้กันนะคะ ก็คือการปลูกในตู้อบนะคะ แล้วก็รองน้ำนะคะเพื่อนๆเหมือนปลูกแบบแช่น้ำอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วทีนี้เมื่อเราซื้อมานะคะเพื่อนๆเราจะนำมาปลูกนอกตู้โชว์สวยๆหน้าบ้านแบบนี้นะคะ เพื่อได้มองได้ชมอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการปลูกอีกแบบนึงนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรานำบอนสีกลับมาที่บ้านแล้วเราต้องทำวิธีนี้นะคะ ก็คือทำการรื้อนะคะเพื่อนๆ รื้อเขาออกมาจากกระถางนะคะ เพราะว่า อ่า ดินที่แม่ค้า ใช้ในการปลูกบอนสีตัวนี้นะคะ ส่วนมากก็จะมีอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ กาบมะพร้าวนะคะ สับหยาบรองก้นแบบนี้นะคะ กระถางประมาณสามนิ้ว รองก้นกระถางไปด้วยกาบมะพร้าวสับหยาบแบบนี้นะคะ ไปครึ่งค่อนกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อ่า สำหรับขายนะคะ วัสดุปลูกเขาจะไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนๆ เขาจะเน้นไปทางความเบานะคะ เพื่อการขนส่งจะได้อ่าสะดวกนะคะ น้ำหนักไม่เยอะ แล้วก็ค่าขนส่งจะได้ไม่แพงนะคะ เพื่อนๆ อัน อันนี้ก็คือเป็นการดูแลบอนสีที่เราซื้อมาจากร้านนะคะ ล้างรากเขาดูเลยนะคะ ว่ารากเขาเป็นยังไง หัวเขาเป็นยังไงนะคะ มีอาการเน่าฝ่ออะไร พอที่เราจะต้องปรับปรุงดูแลหรือเปล่านะคะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราล้างออกมาเราจะเห็นอาการของบอนสีแบบนี้นะคะ ถ้าเราปลูกไปนะคะ อาจจะไม่ใหญ่ไม่โตนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรื้อล้างเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเวลาเราซื้อบอนสีมาทางออนไลน์ หรือว่าไปซื้อมาจากร้านค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ ถ้าเราไม่รื้อดูนะคะเพื่อนๆ รับรองได้เลยค่ะว่าเวลาเรานำไปปลูกต่อนะคะ อาจจะมีการหยุดการเจริญเติบโตหรือเจริญเติบโตช้านะคะ หรืออาจจะไม่แทงยอดใหม่ด้วยซ้ำนะคะ สาเหตุก็เนื่องมาจากนี่ค่ะ หัวเขา นี่ค่ะ เขาเริ่มจะมีอาการพักใบลงหัวแบบนี้นะคะ อาการพักใบลงหัว อ่า ขอบผิวข้างนอกของหัวนะคะ จะมีอาการเริ่มฝ่อแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราต้องรื้อเขาออกมาล้างแบบนี้นะคะ ล้างแล้วก็ทำการเคลียร์ออกให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้นะคะ ตัวนี้หลังจากที่เขาขายเสร็จแล้วก็คือหมดหน้าที่ของแม่ค้า ทีนี้หน้าที่ต่อมาก็คืออยู่ที่คนซื้อนะคะ คนซื้ออย่างเราซื้อกลับมาแล้วจะดูแลเขาได้ดีหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่รื้อเขาออกมาดูนะคะ เราจะไม่เห็นสภาพหัวของเขาที่เกิดอาการเน่าฝ่อเปื่อยผุพังแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเรานำเขาไปปลูกและบำรุงต่อนะคะ ทำยังไงเขาก็โตได้ยากมากๆนะคะ มีแต่จะเน่าเปื่อยหยุดการเจริญเติบโตนะคะ ใบที่มีก็จะเริ่มอ่าซีดเหลืองนะคะ เพราะเขาจะเริ่มแก่ไปเรื่อยๆ และยิ่งปลูกโดยที่ไม่ได้รองน้ำก้นกระถางอย่างที่บ้านสวนสวยแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้บอนสีของเราเจริญเติบโตต่อไปได้ยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะนำมาปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเนื่องจากเป็นการรื้อกระถางนะคะ แล้วนำมาปลูกใหม่สวนสวยจะยังไม่ใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราแช่น้ำเขาไว้แบบนี้นะคะ ให้วัสดุปลูกเข้าน้ำนะคะ ซึมเข้าวัสดุปลูกให้ดีที่สุดเลยนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรดก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเราต้องรดน้ำนะคะเพื่อนๆ รดน้ำให้ดินในกระถางเนี่ยชุ่มชุ่มแบบเปียกเลยนะคะ เปียกแบบชุ่ม เอาให้ชุ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆ ให้รากเขาได้รับความชุ่มชื้นนะคะ ตอนนี้เป็นการพักฟื้นเขานะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็รองถาดน้ำเขาไว้แบบนี้นะคะ สักประมาณอ่าครึ่งวันก็ได้นะคะ ครึ่งวันหรือหนึ่งวันนะคะ แล้วยกถาดน้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เข้าไปพักฟื้นไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ตัดใบเขาทิ้งนะคะ จะให้อยู่ในแบบนี้เลยนะคะ เมื่อผ่านไปหนึ่งวันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เรายกเขาขึ้นจากน้ำนะคะ เอาไปเข้าถุงอบนะคะ มัดปากถุงให้แน่นและนำไปไว้ในที่ร่มอ่าได้รับแค่แสงสว่างนะคะ ทีนี้ก็รอเขาค่ะเพื่อนๆ การคายน้ำอยู่ในถุงอบ มีปริมาณการคายน้ำที่น้อยนะคะ และความชื้นอยู่ในถุงอบ มันมีเพียงพออยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็อ่า สังเกตนะคะ เมื่อผ่านไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ เขามีรากเดินทะลุถึงก้นกระถางหรือยังนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีรากเดินทะลุถึงก้นกระถางแล้วเรานำเขามาเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มบำรุงเขาด้วยการใส่ปุ๋ยละลายช้ารองก้นกระถางเขาได้เลยนะคะ ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับการปลูกบอนสีนะคะ ให้สวยงามนะคะเพื่อนๆ บอนสีที่มาจากร้านนะคะ ที่เราเอฟมาทางออนไลน์นะคะ เขาอยู่ในตู้อบนะคะเพื่อนๆ ถ้านำมาถึงบ้านเรานะคะ เอามาปลูกนะคะ เราต้องทำการอบเขาต่อนะคะเพื่อนๆ เราอย่านำเขาออกมาวางไว้ข้างนอกเลย ตัวนี้เขาจะเกิดอาการตกใจนะคะ ช็อกอากาศ ช็อกสถานที่ช็อกอากาศตกใจ อาการบอนสีตกใจนะคะ ตัวนี้เขาจะหยุดการเจริญเติบโตนะคะ และถ้าเราไม่ทำการรื้อกระถางดูระบบรากระบบหัวเขานะคะ เราจะไม่รู้เลยว่าเขาจะมีรากเน่า หัวฝ่อหัวเน่าอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นการซื้อบอนสีมานะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากดูแลให้เขาเจริญเติบโตสวยงามต่อไป เราเราควรจะรื้อดูระบบรากระบบหัวเขานั่นเองนะคะ เราจะได้รู้นะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการปลูกบอนสีให้สวยงามนะคะ ที่ที่สวนสวยนำมาแชร์บอกให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องสวนสวยด้วยมือเรานะคะ จะได้ดูแลบอนสีให้สวยงามต่อไปได้นะคะ